พรรคภูมิใจไทยจัดงานยิ่งใหญ่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 17 เปลี่ยนโลโก้เป็นพรรคสีน้ำเงินล้วนๆ ไม่มีสีแดงปน พร้อมเดินหน้าการเมืองสันติ เทิดทูนสถาบัน สุขุมไร้ริษยา ไม่นำไปสู่สงครามสีเสื้อ อนุทินย้ำ เต็มใจถูกขนานนามพรรคน้ำเงิน มองเป็นการให้เกียรติ แล้วก็ไม่มีวันที่จะเป็นพรรคสีอื่นค่ะ ในวันนี้พรรคภูมิใจไทยทำบุญครบรอบวันก่อตั้งพรรคก้าวเข้าสู่ปีที่ 17 มีนายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นประธาน พร้อมด้วยนายไชยชนก ชิดชอบ เลขาธิการพรรค คณะกรรมการบริหารพรรค รัฐมนตรี แล้วก็สมาชิกพรรคเข้าร่วม โดยในวันนี้นะคะมีทั้งทำบุญพิธีทางศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความครึกครื้นเลยทีเดียว หลังจากที่มีการทำบุญไปแล้วก็มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 มีวาระสำคัญ คือการแก้ไขข้อบังคับพรรคภูมิใจไทย และเปลี่ยนโลโก้พรรคให้เป็นสีน้ำเงินล้วนทั้งหมด ซึ่งหมายถึงการดำเนินงานทางการเมืองที่ยังยึดมั่นในวิถีของความเป็นไทย สื่อถึงความรักชาติ จรรโลงศาสนา และเทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยทั้งชาติ ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน